สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับ ซ่อมง่ายๆ by.สักชัยครับ <coughs> มื้อนี้สิมาปรับตั้งระยะห่างของจานไฟเนาะครับเนาะ ของเลื่อยยนต์เนาะครับ ตั้งแบบสไตล์ของผมนะครับ ให้หัวเทียนมันออกสีน้ำตาลเผาไหม้หมดจดนะครับ ก็มีอุปกรณ์ก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้แทนฟีลเกตก็ได้ครับ เป็นกระดาษกาว เอามาติดทับกันจัก ของผมติดทับกันอยู่ หนึ่ง สอง สามชั้นครับ ประมาณชั้นนี้ครับ พอดี สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ ตัวนี้มันคอยล์ไฟบ่ เอิ้นกล่องไฟ เอิ้นหยังก็ตามแต่สะดวกครับ เพื่อนๆก็ให้หน้าตัวนี้มันสัมผัสกันนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ กับหน้าสัมผัสตัวนี้ครับ ให้มันตรงกันครับ เวลาเฮาสิตั้ง หรือว่าเฮาสิเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่เข้าไปเนาะครับ ให้มันสัมผัสกัน ว่าตรงจุดระเบิดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวไฟออกหัวเทียน มันสิอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเลย ใส่ไฟเข้าไปเลย แต่มันสิดูดกันนิดนึง เราต้องหมุนหาออกจากกันซะก่อน มันจั่งสิปรับตั้งตัวนี้ได้ครับ หมุนบ่ต้องให้มันตึงครับ มันก็สิขยับได้ครับ เราก็ตัวนี้สอดใส่ซะก่อนครับ แล้วเราก็หมุนครับ หมุนด้านนี้ไป ไปใส่กับหน้าตัวนี้ แต่ว่าตัววัดเฮานี่ ดิ้นได้นิดหน่อยก็เอานะครับเนาะ ให้มันแน่นจักหน่อยก็โอเค มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ มันจำเลยครับ คือได้ระยะแล้วครับ หมุนให้แน่นครับ การปรับระยะห่าง ระยะถี่นะครับ ของไฟ โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผมมาเช็คเบิ่งอีกรอบนะครับ พอดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ